ก็สำหรับงานวันนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นความภาคภูมิใจ เพราะว่ามี เหล่าบรรดาตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วก็แฟนคลับของน้องพีพีเนี่ยเข้ามาร่วมงาน หลายพันคน ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาอย่างดีซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทางบริษัทเนี่ย ได้ร่วมกับสวทช.
เบอร์สี่ตอนนี้อยู่
ในการพัฒนาขึ้นมา
ใกล้ๆกับบอสครับพี่
แล้ววันนี้ก็ได้เชิญน้องพีพีมาเป็น brand ambassador
ครับ
เป็นพรีเซนเตอร์เพื่อจะ present ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกไปให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางก็จะได้ส่ง สินค้าดีๆแบบนี้ครับให้เป็นประโยชน์กับคนไทยทุกคนที่จะใช้นะครับ
ทำไมเลือกน้องพีพีมาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ตัวนี้ฮะ
จริงๆต้องบอกว่าบังเอิญมากเพราะว่าเราเองได้มีโอกาสเจอกันในงานรับมอบรางวัลของ Channel Award นะครับแล้วผมเองก็เลยได้พูดคุยกับน้องที่หลังเวที ก็โอ้โห หลงรักเลยเจอสายตาคู่นี้เข้าไปใช่ไหมแล้วเราก็เลยเรียกว่ากลับมาประชุมบอร์ดผู้บริหารนะครับของบริษัทแล้วทุกคนก็มีความเห็นร่วมกันคือเหมือนกันหมดเลยว่า ถ้าเกิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาเนี่ย
ตอนนี้ไมค์อยู่เท่ากับไมค์สัมภาษณ์ของคนอื่นเลยพี่
ต้องน้องพีพีนี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้วมติมันออกมาเป็นเอกฉันท์เราก็เลยได้ รีบดำเนินการนะฮะรีบคว้าตัวน้องพีพีเนี่ยมาเป็น brand ambassador มาเป็นพรีเซนเตอร์
ได้แล้วครับฟังเสียงเข้าไหมครับพี่
พีพีตอนเขาติดต่อเป็นไงฮะสำหรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
ดีใจครับดีใจแล้วก็คือเหมือนที่บอกบนเวทีเลยครับตัวพีเองพีรู้จัก The iCon Group มาแบบ คือยังไงทุกคนก็ต้องรู้จักอยู่แล้วแหละทุกคนอยู่ทุกที่จริงๆเลยอะไรเงี้ย
ครับ
พอเขาติดต่อมาให้พีเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาเป็นผู้บำรุงสายตาครับผมก็รู้สึกดีใจ อยากร่วมงานด้วยอยู่แล้ว
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมีข้อดียังไงครับพีพี
คือที่จริงทุกๆคน อาจจะได้ยินอยู่แล้วแหละว่าแสง UV แสงสีฟ้าเนี่ยมันทำลายสายตาเราแต่ว่าที่จริงอะเราไม่เห็นมันเพราะว่ามันเป็นแสงที่คือมันไม่มีความเข้มข้นพอที่จะเห็นแต่ว่าคือเราจะสะสมแสงเนี้ยเข้าไปในสายตาเราแล้วก็ทำให้แบบสายตาเราอะเสื่อมลงได้ก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยดีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเลยตรงที่ว่ามันช่วยป้องกันก่อนที่มันจะสายเกินไป
พี่พีพีบอกสะดวกด้วยในการที่จะไปโน่นไปนี่ทานได้
ใช่ครับก็ที่จริงมาใน packaging ที่เป็นแบบแท่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็พกพาไปไหนก็ได้มีคู่ด้วยก็ผสมกับน้ำก็ได้เพราะว่าที่ไหนก็มีอยู่
ผู้บริหารฝากอีกทีครับสำหรับ
อะไรนะครับ
ให้ผู้บริหารฝากอีกครั้งสำหรับผลิตภัณฑ์
ก็ฝากอีกครั้งนะครับรักน้องพีพีแล้วก็ถ้าชอบสินค้าที่ดีมีคุณภาพเป็นนวัตกรรมใหม่อย่างแท้จริงเนี่ยก็ฝากน้องพีพีแล้วก็ The iCon Group นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาที่ผู้บริโภคทุกท่านลูกค้าทุกคนนะครับให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมากๆเลยเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าโดยรวมทั้งหมดของบริษัทนะครับสามารถสร้างยอดขายไปได้มากถึง 5,000 กว่าล้านเลยนะครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวคงจะได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้นครับเพื่อจะทำให้เราป้องกันก่อนที่เรา ต้องมานั่งรักษาในภายหลังนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็น่าจะช่วยได้เป็นคำตอบสำหรับคนยุคใหม่ได้เลยครับ
สุดท้ายครับพี่
ครับผมก็ บอสพูดหมดแล้วยังไงก็ฝากBoom iZ ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองใช้ลองทานกันดูนะครับพี่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเลยแล้วก็ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าและก็แสง UV ฝาก Boom iZ ด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปครับทุกคน